เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda ครับ Honda City ท้าย Z ครับ เครื่องเกียร์ดีสีสวยเงางามเลยทีเดียวครับสีสันเงาฉ่ำแม็กเงาวับยางดอกหนาใช้กันได้อีกยาว ห้องเครื่องสวยสะอาดคานหน้าเรียบเดิมบางบอดี้ดีครับไม่มีรอยชนหนัก City ท้าย Z ครับ 1,500 ซีซีเกียร์ออโต้รถปี 2001 ครับ ภายนอกสวยครับภายในสะอาดสภาพดีแอร์เย็นฉ่ำเครื่องเสียงมีฟังเบาะหนังสวยๆแผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุด พิกัดดูรถอยู่กำแพงเพชรครับท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่เขาเพิ่มเติมได้เลยครับติดต่อนัดหมายโดยตรงได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ